1 2 3ค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวัน อะไรวันนี้
วันพุธ
เช้าวันพุธนะคะ ในคาบเรียนวิทยาศาสตร์นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของอะไรเอ่ย
แรงและการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของวัตถุ
แรงและการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของวัตถุนะคะ ซึ่งนะคะถ้าพูดถึงแรง นักเรียนนึกถึงแรงอะไรบ้าง
แรงผลัก
ฮะ
แรงผลัก
ยกมือ แรง แรงอะไรขนุน
แรงดึง
แรงดึง แรงผลัก แรงอะไรคะ แรงอะไรดี แรงเตะได้ไหมคะแรงเตะฟุตบอลแบบนี้ได้ไหมลูกแรงอะไรอีก แรงยก
แรงโยน
แรงโยน
แรงวิ่ง
แรงวิ่งอ๋อแรงวิ่งวิ่งต้องใช้แรงด้วยโอเค อะไรเอ่ย แรงอะไรดี ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก แรงสัมผัสโอ้ยแรงสัมผัสมีแรงสัมผัสด้วย สิ่งที่นักเรียนพูดเหล่านี้คือแรงทั้งสิ้น ซึ่งแรงในที่นี้เนี่ยเรามาดูว่าการที่แรงเนี่ยมันจะมีการทำให้วัตถุเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ได้อย่างไรนะคะมาดู ถามนักเรียนคิดว่า นักเรียนคิดว่าการใช้มือออกแรง ออกแรงเข็นรถเข็นให้เคลื่อนที่เป็นแรงชนิดใด
แรงผลัก
แรงผลักไม่ใช่แรงดึงเหรอ
ไม่
ทำไมถึงเป็นแรงผลักถามหน่อยสิ
เพราะผลักไปข้างหน้า
ผลักไปข้างหน้า คำถามข้อที่สองเมื่อออกแรงเข็นรถเข็นรถเข็นมีการเคลื่อนที่อย่างไร
เคลื่อนที่ไปข้างหน้า
โอ้ยเก่งมากนะคะการเคลื่อนที่การเข็นรถเข็นเป็นแรงสัมผัสหรือไม่
เป็น
เพราะอะไร
เพราะเรา
เพราะเราสัมผัสกับรถเข็นใช่ไหมอ้อแต่ไม่รู้เดี๋ยวเราจะไปหาคำตอบในเนื้อหาเราต่อไปอันนี้เป็นแค่คำถามน้ำจิ้มเฉยๆนะคะ ให้นักเรียนชวนคิด มาดูแรงและผลการออกแรงที่กระทำต่อวัตถุนะคะที่กระทำต่อวัตถุอันแรกเลยเราต้องก่อนที่เราจะไปเรียนเรื่องของแรงนะคะเราต้องรู้ก่อนว่าความหมายของแรงในที่นี้หมายถึงอะไรอย่างเช่นนักเรียน ยกตัวอย่างให้ครูมีแรงดึงค่ะมีแรงผลักค่ะมีแรงยกมีแรงโยนค่ะนั่นหมายความแรงทำไมมันถึงเกิดแรงได้ใช่ไหมคะเรามาดูความหมายแรงคือสิ่งที่กระทำต่อวัตถุรู้จักวัตถุไหม
รู้จัก
วัตถุคืออะไร
สิ่งของ
สิ่งของผู้เก่งมากนะคะที่ทำให้วัตถุเกิดการเปลี่ยนแปลงเช่นทำให้วัตถุเคลื่อนที่ทำให้วัตถุหยุดการเคลื่อนที่ทำให้วัตถุเปลี่ยนแปลงทิศทางแล้วก็วัตถุเปลี่ยนรูปร่าง เห็นไหมคะว่าแรงเนี่ยทำให้วัตถุเปลี่ยนแปลงไปในหลายๆรูปแบบเลย ซึ่งแรงมีหน่วยเป็นอะไรคะ
นิวตัน
นิวอะไรนะคะ
นิวตัน
นิวตันนะคะนิวตันมีแรงเป็นหน่วยแรงมีหน่วยเป็นนิวตันนิวตันคือใครนิวตันคือผู้คิดค้นเกี่ยวกับแรงทฤษฎีแรงที่เกิดขึ้นนะคะ แรงมีหน่วยเป็นนิวตัน ดู นี่คือวัตถุอันนี้เขายกตัวอย่างวัตถุมาให้นักเรียน วัตถุ แรงที่กระทำต่อวัตถุนี่พื้นผิว นะคะทิศทางการเคลื่อนที่เมื่อเราออกอันนี้แรงออกแรงอะไรเนี่ย
แรง
ออกแรงผลักไปที่วัตถุซึ่งทำให้วัตถุเคลื่อน
ที่
ที่ไปไหน
ข้างหน้า
เคลื่อนที่ไปข้างหน้า นะคะ อันนี้คือความหมายของแรงมาดูชนิดของแรงต่อนะคะชนิดของแรงการออกแรงมีแรงอะไรบ้างมีเหมือนคำตอบที่นักเรียนตอบคุณครูตั้งเมื่อกี้ไหม มีแรงอะไรคะ
แรงดึง
มีแรงดึงแล้วก็แร
ผลัก
งผลักนะคะมาดูก่อนว่าแรงดึงแรงดึงคืออะไรแรงดึงเป็นการออกแรงที่กระทำต่อวัตถุแล้วทำให้วัตถุเคลื่อนที่เป็นไง
เคลื่อนหาตัวเรา
เคลื่อนหาไหนลองทำท่าดึงหน่อยสิ หนักไหม
หนัก
หนักแรงดึงของหนักดึงของหนักดึงของเบาๆสิ เบาๆ โอ้นะคะอันนี้คือแรง ดึงซึ่งวัตถุเข้าหาตัว
เรา
เข้าหาตัวเราต่อไปแรงที่สองคือแรงผลักแรงผลักก็คือเป็นการออกแรงที่กระทำต่อวัตถุแล้วทำให้วัตถุเป็นยังไง
ผลัก ออกจากตัวเรา
ลองทำท่าผลักสิ ผลัก ผลักไปเหมือนเราอะไรผลักเพื่อนหรือเปล่า ถ้าผลักแรงเพื่อนก็ ล้มเลย ล้มเลยร้องไห้เลยหรือเปล่า ร้องไห้เลย โอเคนะคะอันนี้คือชนิดของแรงที่เราจะ เรียนศึกษาในชั่วโมงนี้นะคะมีสองประเภทเนาะมีแรงดึงแล้วก็แรงผลักนะคะแรงดึงแล้วก็แรงผลักนั่นเอง ดูคนเขากำลังทำอะไร ผลักวัตถุผลักรถเข็นไป วัตถุเคลื่อนที่เป็นไง
ออกจากตัวเรา
ออกจากตัวเราแต่ม้าเป็นยังไง
ดึง
ม้าใช้แรง ดึงให้วัตถุเป็นไงคะ
เข้าหาตัวเรา
เข้าหาตัวเราแล้วตัวม้า ตัวม้านะคะโอเคมาดูผลของการออกแรง ผลของการออกแรงที่กระทำต่อวัตถุนะคะทำให้วัตถุมีการเคลื่อนที่ในลักษณะต่างๆในลักษณะต่างๆดังนี้คืออะไรบ้างมาดูอันแรกเลย ทำให้วัตถุ
หยุด
หยุดนิ่งทำให้วัตถุหยุดนิ่งอย่างเช่นรถเบนซ์เนี่ยเตะบอลอยู่ บอลกลิ้งมากุ๊บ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 เลย รถเบนซ์ทำยังไง ออกแรงยังไงดี หยุดมันยังไงอะ เอาเท้าไปหยุดแบบนี้ใช่ไหม เอาเท้าก็คือเกิดการเคลื่อนที่เช่นการออกแรงเตะฟุตบอลที่วางอยู่ไปข้างหน้า แล้วก็ เพื่อนอีกฝั่งหนึ่งก็ หยุดฟุตบอลทำให้วัตถุที่หยุดนิ่งเกิดการ เคลื่อนที่หรือว่าหยุดนิ่งนั่นเองนะคะโอเค ต่อไป วัตถุที่กำลังเคลื่อนที่มีการเคลื่อนที่ไหมนะคะ เร็วขึ้นโดยการออกแรงกระทำต่อวัตถุที่กำลังเคลื่อนที่ในทิศทางเดียวกัน นะคะที่วัตถุกำลังเคลื่อนที่รถเบนซ์เตะบอลไปข้างหน้า อันนี้คือแรงอะไร
แรงผลัก
แรงผลักพี่ไผ่ เตะไปอีกในทิศทางเดียวกันก็ยิ่งทำให้เป็นไงคะ
เร็วขึ้น
ฟุตบอลกลิ้งเร็วขึ้นนั่นเองนะคะต่อไป ที่3วัตถุที่กำลังเคลื่อนที่มีการเคลื่อนที่ช้าลง หรือหยุดนิ่งนั่นเองนะคะโดยการออกแรงกระทำต่อวัตถุเนี่ยที่กำลังเคลื่อนที่ในทิศทางตรงกันข้าม พี่รถเบนซ์อยู่ตรงนี้ นะอยู่ด้านคุณครูแต่พี่ไผ่อยู่ด้าน อีกฝั่งหนึ่งตรงกันข้าม พี่รถเบนซ์ออกแรงไปแรงผลักใช่ไหมคะแรงผลักไปพี่ไผ่ เป็นไง พี่ไผ่เป็นไงคะ หยุดด้วยกำลังเท้าเรานั่นเองก็ทำให้วัตถุหยุดนิ่งได้นะคะต่อไปแรงสุดท้ายหรือเปล่า วัตถุที่กำลังเคลื่อนที่มีการเปลี่ยนแปลงทิศทาง จากฟุตบอลกำลังกลิ้งมาหาตัวเรา แล้วเราอยากให้ฟุตบอลไปในทาง ซ้ายมือของเราเราก็ไปไหนคะ
เตะ
เตะออกแรงผลักไปทางซ้ายมืออยากให้ฟุตบอลกลิ้งไปทางขวาของเรา
เตะออก
เตะออกแรงผลักไปทางขวามือของเรานั่นเองนะคะอันนี้คือการที่วัตถุกำลังเคลื่อนที่เปลี่ยนแปลงทิศทาง แรงเมื่อกี้ชนิดของแรงพูดถึงแรงผลักแล้วก็แรง
ดึง
ดึง ต่อไปมันมีแรงอะไรอีก
แรงสัมผัสและไม่สัมผัส
แล้วรู้ได้ยังไงว่าไหนคือแรงสัมผัสไม่สัมผัสใครสามารถบอกคุณครูได้บ้าง
แรงสัมผัสก็คือเวลาเรา
เราสัมผัสสิ่งของต่างๆใช่ไหม ใครมีคำตอบมากกว่าพี่ไผ่บ้าง นอกเหนือจากพี่ไผ่ หรือว่าคำตอบเหมือนพี่ไผ่ เหมือนพี่ไผ่ไหมคะ คือเราสัมผัสวัตถุใช่ไหมคะนี่คือแรงสัมผัสแต่ถ้าแรงไม่สัมผัสล่ะ
เราไม่สัมผัสวัตถุ
เราไม่ได้สัมผัสวัตถุเอาง่ายๆตรงๆเลยเนาะนะคะมาดูก่อนว่าเป็นคำตอบที่นักเรียน คิดไว้หรือเปล่า มาดูแรงสัมผัสแรงสัมผัสคือการออกแรงนะคะออกแรงวัตถุหนึ่งกระทำต่ออีกวัตถุหนึ่งนะคะโดยทั้งสองวัตถุมีการ สัมผัสกันนะคะสัมผัสกันเช่นการดึงเชือกจูงม้าหรือแม้กระทั่งการผลักเปิดประตู ดึงปิดประตู อ้าวครูขาแล้วมันมีสัมผัสกันยังไงอะคะ เป็นไงคะอย่างเช่นการดึงเชือกจูงม้าสัมผัสกันยังไง
สัมผัสเชือก
มือของเราสัมผัสกับเชือก การเปิดประตูมือของเราสัมผัสกับลูกบิดประตู จะเปิดก็ได้ก็เป็นแรงผลักจะปิดก็ได้ก็เป็นแรงดึงนะคะ ต่อไป แรงไม่สัมผัส แรงไม่สัมผัสนะคะคืออะไรคะคือการออกแรงของวัตถุหนึ่งนะคะกระทำต่ออีกวัตถุหนึ่งโดยทั้งสองเป็นยังไง ไม่มีการสัมผัสกันนะคะเช่นอะไรบ้างเช่น
ใบไม้ร่วงจากต้นไม้
ใบไม้ร่วงจาก ต้นไม้ลงสู่พื้นลงสู่พื้น โดยเกิดจากแรงโน้มถ่วงของโลกนั่นเองนะคะ ซึ่ง ถ้าโลกเราเนี่ยไม่มีแรงโน้มถ่วงเป็นไงคะเราก็จะ ลอยทุกสิ่งอย่างในห้องนี้ก็จะ ลอยครูก็สอนหนังสืออยู่หน้าห้องครูก็ ลอยนักเรียนก็ลอย นะคะ อ่ะอันนี้คือแรงไม่สัมผัสเนาะวัตถุตกลงสู่พื้นโดยเกิดจากแรงโน้มถ่วงของโลกนั่นเองนะคะ อันนี้คือแรงไม่สัมผัสนะคะ ต่อไป อ่ะ มาสรุปในเรื่องของแรง อ่ะแรง คืออะไรนะ
แรงคือสิ่งที่เรากระทำ
กระทำต่ออะไร
วัตถุ
ต่อวัตถุนะคะ ต่อวัตถุ แล้วชนิดของแรง ชนิดของแรงมีกี่ชนิด
สองชนิด
สองชนิด ชนิดอะไรบ้างคะที่จะ
แรงผลักและแรง
แรงผลักแรงผลักคืออะไรนะคะ
ผลักสิ่งของ
ผลักสิ่งของเป็นยังไง
ให้เคลื่อนที่ไปข้างหน้า
เคลื่อนที่ไปข้างหน้า ต่อไปแรงที่สองคือแรง
ดึง
แรงดึง แรงดึงที่ทำให้วัตถุเป็นยังไงคะ
เข้าหาตัว
เข้าหาตัวเรานะคะอันนี้คือชนิดของแรง แล้วต่อไปแรงที่ทำให้วัตถุเกิดการเคลื่อนที่มีกี่ชนิด
แรง
วัตถุเคลื่อนที่ กี่ชนิดเอ่ยเตะฟุตบอลอ่ะ
สี่
สี่อันแรกเลยทำให้วัตถุ หยุดนิ่งอันที่สองทำให้วัตถุ
เร็วเคลื่อนที่
เร็วขึ้นอันที่สามทำให้วัตถุ
เปลี่ยนทิศทาง
เปลี่ยนทิศทางที่สี่ทำให้วัตถุ เคลื่อนที่ช้าลงนั่นเอง นะคะเคลื่อนที่ช้าลงนะคะ ต่อไป เมื่อแรงดึงกับแรงเมื่อแรงที่ทำให้วัตถุเกิดการเคลื่อนที่แล้ว ยังมีแรงอะไรอีกนะคะ
แรงสัมผัสไม่สัมผัส
แรงสัมผัสไม่สัมแรงสัมผัสกับแรงไม่สัมผัสนั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะทำกิจกรรมเกี่ยวกับแรงกันนะคะ มาดูว่าจะทำได้กันหรือเปล่าที่เรียนมานะคะ เขียนชื่อนามสกุลให้เรียบร้อยนะคะ เขียนตัวหนังสือสวยๆนะลูก ครบหรือเปล่าเนี่ย โอเค ไว้ยัง